ครับเบื้องต้นนะครับขณะนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ของสภ.ราชาเทวะนะครับ ในที่เกิดเหตุนั้น เป็นรถบรรทุกหกล้อของบริษัทกระทิงแดงนะครับ
ตอนนี้แป๊บนึงนะ กำลังอยู่ที่เกิดเหตุรถชนกันแล้วตกติดภายในอยู่
ถ้าเจ็บมากที่ร้องนะ
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปโรงพยาบาลมาเลย มาเลย
ยิ้มไว้ การย้ายผู้เจ็บจากจุดเกิดเหตุ ยังไม่ได้ดูเลยนะยกมาอย่างนี้เลย ต้นต้นเอ้าขาหายไปข้างเนี่ย
ครับพี่ หางเกงหน่อยพี่นะที่มีแผลตรงนี้นะ ไอ้ไอ้ไอ้ขวัญเอาขึ้นรถไปก่อนขวัญ ขวัญเอาขึ้นรถก่อน
นี่เราจะไปที่ไหนอะเนี่ย มาจากไหนจะไปไหนครับ
จะไปส่งของครับ
ส่งของยังมีส่งของอยู่นะ
ไอ้ของอันตัวนี้มันของลาดกระบัง
โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่กับเขาโทรศัพท์อยู่กับเขา ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นเชิงทางขึ้นสะพานต่างระดับเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ คันแรกนั้นเป็นรถยนต์ หัวหัวหัวลากนะครับหางพ่วง ของบริษัทฮอเฉลิมกิจ ได้ขับมา ขึ้นสะพานนะครับ และคงจะชะลอความเร็วนะครับจึงทำให้ รถสิบแปดล้อคันกลางนะครับ อีซูซุคันนี้นะครับก็คงจะได้ชนท้ายของรถคันแรก นะครับเป็นเหตุให้ รถคันที่มีผู้บาดเจ็บนั้นชนท้ายซ้ำอย่างแรงอย่างที่เห็นในภาพนะครับ จนมีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้ขับขี่นั้นติดอยู่ในรถขณะนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนั้น สามารถใช้อุปกรณ์ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถนั้นออกมาได้และนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงไปแล้วนะครับ ในที่เกิดเหตุนะครับคันที่ผู้บาดเจ็บนั้นเป็นรถส่งสินค้าของกระทิงแดงนะครับในสโลแกนเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับอย่างที่เห็น ก็จะเห็นว่าเป้าหมายนั้นมีไว้พุ่งชนจริงๆนะครับ
นี่วสี่สิบซอยเอกชัยเจ็ดสิบหก ผู้ได้รับขณะนี้วสิบที่รพพระรามสองแพทย์รับ กรุงเทพ วสี่สิบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีดำหมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่คอควายสี่หกปวดจังหวัดชัยภูมิ กรณีผู้แก้ไขกรณีรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันนั้นร้อยเวรสนบางขุนเทียนรับดำเนินการ